ขอเรียนเชิญคุณมกุฏนะครับ กล่าวความในใจในฐานะนักเขียนช่อการะเกดเกียรติยศประจำปี 2553 ด้วยครับ
ขอบคุณครับ ผมไม่ได้เตรียมถ้อยคำไพเราะมาที่จะพูดในวันนี้ แต่อยากจะพูดจากสิ่งที่มันอยู่ในใจ ไม่ทราบว่าจะพูดออกหรือเปล่า เดี๋ยวนะขอดู ที่จริงผมอยากจะมอบคืนให้คุณสุชาตินะเพราะว่าเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่มากเป็นเกียรติยศที่เกือบจะรู้สึกว่า ไม่ควรจะรับหรอกเพราะว่าผมเขียนหนังสือน้อยและทุกครั้งที่คุณสุชาติบอกว่าส่งต้นฉบับมาสิผมก็ไม่เคยทำได้สักทีหนึ่งจนกระทั่งมารู้ว่าหนังสือก็จะเลิกอีกแล้ว รู้ว่าหนังสือจะเลิกอีกแล้วรู้ประโยคสุดท้ายของดร.สรณัฐว่าทำงานวิจัยทำวิทยาทำอะไรต่างๆเรื่องเกี่ยวกับวรรณกรรมแล้วไปหาต้นฉบับในรอบ20 ปีนี้ยังไม่ได้ มันเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทย ท้ายที่สุด นักวิจัยที่จะทำงานวิจัยเรื่องวรรณกรรมจะต้องไปหาคนคนหนึ่งชื่อสุชาติสวัสดิ์ศรีและได้เอกสารทั้งหมดจากที่นั่น แล้วหอสมุดแห่งชาติอยู่ที่ไหนหอสมุดแห่งชาติเก็บอะไร มันเกิดอะไรขึ้นในประเทศนี้ คำถามนี้มีมานานนานมากนาน นานจนกระทั่งเรารู้สึกว่าขณะนี้หายนะกำลังจะเกิดแล้วเมื่อรัฐบาลมีนโยบายบริจาคหนังสืออิสระ ช่วยไม่ได้ที่ผมต้องมาพูดที่นี่ในวันนี้เพราะเหตุนี้เหตุที่ผมมารับรางวัลนี้เพราะเวลานี้แหละผมบอกคุณเวียงตั้งแต่แรกแล้วว่าผมไม่ได้อยากรับรางวัลหรอกนะเพราะว่าผมไม่รู้สึกตัวว่าผมเป็นนักเขียนที่เก่งแต่ผมอยากได้โอกาสนี้แหละโอกาสที่จะมาพูดกับท่านทั้งหลายนักเขียนทั้งหลายนี่แหละว่าเรากำลังอยู่ท่ามกลางหายนะ ขอเชื่อผมว่าในอีก10 ปีข้างหน้าหลังจากนี้เมื่อนโยบายนี้นโยบายบริจาคหนังสือเสรีของรัฐบาลใช้อย่างเป็นผลหลังจากกฤษฎีกาประกาศใช้ขณะนี้ยังกำลังเป็นร่างกฤษฎีกา เรายังมีโอกาสที่จะแก้ไขได้ด้วยการล้ม กฤษฎีกานี้แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามกฤษฎีกานี้ประกาศใช้ หายนะจะเกิดขึ้นแก่ประเทศไทย ทำไม เพราะว่าเมื่อถึงเวลานั้น หนังสือต่างๆจะประเดประดังกันไปยังห้องสมุดโรงเรียนต่างๆโดยที่ไม่มีใครคัดเลือก ผมยกตัวอย่างง่ายๆเมื่อเราไปทำงานวิจัยระบบหนังสือหมุนเวียนในมัสยิด เราเพิ่งกลับมาจากจังหวัดกระบี่เมื่อวันซืนนี้เองไปทำงานวิจัยหนังสือหมุนเวียนมัสยิดเพื่อที่จะตอบคำถามแก่รัฐบาลว่าถ้าบริจาคหนังสือเสรีแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ฉิบหายคือคำตอบ ประเทศนี้จะฉิบหายในเวลาไม่เกิน10 ปีเพราะ นักการเมืองย่อมจะต้องพิมพ์หนังสือแจกไปตามโรงเรียนต่างๆเพื่อหาเสียงให้แก่คนของตนโดยที่ไม่ต้องเสียอะไรเลยเพราะ นักการเมืองพิมพ์หนังสือว่าจ้างโรงพิมพ์พิมพ์หนังสือจำนวน10 บาท ญาติของนักการเมืองมีสิทธิ์ที่จะไปเบิก จากภาษีที่บริจาคไปโดยไม่มีชื่อของนักการเมืองเลยแต่หนังสือเหล่านั้นจะไปถึงมือเด็กและเป็นเครื่องมือหาเสียงดีที่สุด นี่แค่เฉพาะนักการเมืองอย่างเดียว แล้วสินค้าทั้งหลายล่ะ สินค้าทั้งหลายก็จะส่งหนังสือไปตามโรงเรียนต่างๆตามห้องสมุด ด้วยโครงการบริจาคแต่มีการโฆษณาสินค้าในหนังสือที่ไปบริจาคนั้นเต็มไปหมด แล้วเด็กจะได้รับอะไร เด็กก็จะได้รับขยะจากการส่งไปด้วยการบริจาคด้วยความรู้สึกว่าได้รับของฟรี รัฐบาลต้องการอย่างนั้น ผมได้ไปเห็นหนังสือ เรียกว่าสมุดบันทึกการอ่านซึ่งสำนักพิมพ์แจกไปยังโรงเรียนสำหรับเด็กเล็กๆชั้นประถมในนั้นเต็มไปด้วยโฆษณาเต็มไปหมดทั้งโฆษณาของสำนักพิมพ์เองและโฆษณาสินค้าที่นอกเหนือจากหนังสือ สมองเด็กเล็กๆถูกยัดเยียดสิ่งซึ่งเขารับไม่ไหวเขาแยกไม่ได้เขาไม่รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกอะไรชั่วอะไรดีนักการเมืองคนไหนดีนักการเมืองคนไหนชั่วเขาไม่รู้ แต่เขาเห็นว่าหนังสือที่เขาได้นั้นน่ะฟรีเพราะฉะนั้นกลับไปบอกแม่ว่าคนนี้ให้ของฟรีเรานะ หายนะกำลังจะบังเกิดแก่ประเทศนี้ครับ ผมมาที่นี่เพราะผมรู้ว่าวันนี้มีนักเขียนมาก มีผู้สื่อข่าวพอสมควร มีนักคิดนักอ่านเยอะ ผมอยากจะมาบอกว่าช่วยกันหน่อยเถอะครับ ลำพังผมคนเดียวทำไม่ไหวหรอก ทำไม่ไหวถ้าเราไม่ช่วยกันเมื่อถึงเวลานั้นมันก็อาจจะสายเกินกว่าที่เราจะแก้ไขอะไรได้อีก รัฐบาลทำอะไรได้เยอะแยะตลอดเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่ผมเริ่มเข้าไปทำงานให้รัฐบาลพ.ศ. 2545-46 นะครับ รัฐบาลทำอะไรได้มากรัฐบาลมีเงินนับพันล้านเพื่อที่จะเปิด ห้องสมุดในห้างสรรพสินค้าหนึ่งแห่งแต่รัฐบาลไม่มีสมองหรืออาจจะมี คิดว่าจะทำอย่างไรที่ให้ระบบกลไกนั้นเป็น เอกภาพ หอสมุดแห่งชาติง่อย มีงบประมาณน้อยกว่างบประมาณของห้องสมุดหนึ่งแห่งในห้างสรรพสินค้า หนังสือบางเล่มในหอสมุดแห่งชาติที่เป็นหนังสือราคาแพงหอสมุดแห่งชาติไม่มี หนังสือค้นคว้าหอสมุดแห่งชาติไม่มี ระบบการยืมออกหอสมุดแห่งชาติไม่มีทุกสิ่งทุกอย่างหอสมุดแห่งชาติไม่มีหมดตามมาตรฐานหอสมุดแห่งชาติของประเทศอื่นๆในโลกแม้แต่ประเทศเขมรและลาว เรานิ่งเฉยไม่ได้นะครับ เด็กของเรากำลังเดินตามหลังเรามา แต่ระหว่างทางนั้นนะมันเป็นเต็มไปด้วยหลุมบ่อเต็มไปด้วยขวากหนามเต็มไปด้วยกับดักของนักการเมือง ทุกยุคทุกสมัยเหมือนกันหมดนักการเมืองเห็นแก่ตัวนักการเมืองเห็นแก่ได้นักการเมืองเห็นแก่หาเสียงแต่นักการเมืองไม่พยายามมองเห็นภาพรวมว่าคนอย่างสุชาติสวัสดิ์ศรีทำงานด้านวรรณกรรมมาตลอดชีวิตทำไมไม่เชิญเข้ามาตั้งสถาบันสักสถาบันหนึ่งว่าด้วยวรรณกรรม เขาพยายามทำนิตยสารว่าด้วยวรรณกรรมแต่รัฐบาลนึกไม่ออกว่าไอ้นิตยสารเหล่านี้เนี่ยมันมีประโยชน์สำหรับคนในชาติของตนอย่างไร นึกไม่ออก เมื่อรัฐบาลนึกแค่นี้ไม่ออกรัฐบาลก็ไปเอาเงินของสสสมาทำหน่วยงานโน้นหน่วยงานนี้หน่วยงานนั้นเต็มไปหมดในขณะนี้ มันเป็นงานปลีกย่อยเหมือนภาพคอลลาจที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ ถ้าเกิดว่านักสร้างภาพคอลลาจมองไม่เห็นภาพรวมเขาย่อมจะไม่เห็นภาพมันก็จะเห็นได้แค่ตั๋วรถเมล์เห็นเศษกระดาษเห็นภาพปูปะทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยและท้ายที่สุดคุณไม่เห็นหรอกว่าภาพใหญ่นั้นมันเป็นอย่างไร น่าเสียดาย ที่เราปล่อยปละละเลยกันมานาน คุณสุชาติกับผมพยายามเมื่อปี 2546 ที่จะทำนิตยสารในนามของรัฐบาลแต่ท้ายที่สุดทำไม่ได้ ต่อมาคุณสุชาติก็พยายามดิ้นรนในฝ้าของคุณสุชาติผมก็พยายามดิ้นรนในฝ้าของผมเราต่างก็หมดแรงไปคนละเล็กคนละน้อยหมดแรงไปคนละเล็กคนละน้อยและในท้ายที่สุดเนี่ยเราคิดว่าเราคุณสุชาติก็อาจจะหมดแรงและผมก็อาจจะหมดแรงแต่ผมยังมีความหวังอยู่ว่าท่านที่นั่งอยู่ที่นี่คงจะมีแรงที่จะทำต่อไป หลังจากพูดวันนี้แล้วผมอาจจะหยุดทำงาน อาจจะไปถือศีล อาจจะไปบำเพ็ญตบะหรืออาจจะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่ามันเป็นงานใหญ่เกินกว่าที่คนคนหนึ่งหรือคนกลุ่มหนึ่ง จะทำได้โดยลำพังทรัพย์สินของตนเอง ประเทศนี้น่าเป็นห่วง ถ้าเรามองในแง่ของปัญญาชนที่เป็นนักเขียนทั้งหลาย ผมอยากจะบอกว่า ลองขยับออกมาจากที่ที่ท่านยืนอยู่ที่ที่ท่านนั่งอยู่สักก้าวหนึ่งแล้วมองดูประเทศนี้โดยภาพรวม อย่ามองดูเพียงปีละ2 ครั้งที่ศูนย์ประชุมเศรษฐกิจ เพราะนั่นคือกับดักอันหนึ่งที่ทำให้ระบบหนังสือของประเทศนี้ชิบหายไปทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยและในที่สุดมันจะถึงแก่วาระเสื่อม คำถามก็คือว่าขณะนี้ตลาดหนังสือยึดครองไปด้วยอะไร แล้วหนังสือที่มีสาระวรรณกรรมที่ดี อย่างที่ท่านทั้งหลายพยายามทำนั้นน่ะมันอยู่ที่ไหนและกี่เปอร์เซ็นต์ของตลาดมวลโดยรวม เราไม่มีใครมาช่วยคิดเรื่องเหล่านี้ เราจะไปพึ่งหวังสมาคมผู้จัดพิมพ์และจำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทยนั้นย่อมไม่ได้เพราะชื่อก็บอกแล้วว่าพิมพ์ให้จำหน่าย จะมาคิดเรื่องสติปัญญาเรื่องอะไรอื่นๆนั้นจะต้องมาทีหลัง พอคิดถึงเรื่องจำหน่ายมันก็ต้องคิดถึงเรื่องกำไรขาดทุนเรื่องการป้อนหนังสือออกไป เรื่องประมูลหนังสือเรื่องการบริจาคหนังสือแต่เขาไม่คิดว่าบริจาคหนังสือหรือประมูลหนังสือนั้นมันจะส่งผลเสียระยะยาวอย่างไร ผมพิมพ์หนังสือออกมาเล่มหนึ่งเมื่อต้นฉบับเพิ่งเสร็จเมื่อวานนี้แล้วก็พิมพ์ออกมาวางขาย120 บาท ข้างหน้าช่วยไปซื้อแล้วก็บริจาคเงินให้ไม่ใช่บริจาคนำเงินมอบให้ผมรังเกียจคำว่าบริจาค รัฐบาลบอกว่าให้บริจาคหนังสือเสนอเสร็จมติครม.ผ่านให้บริจาคหนังสือหักภาษีได้ สัปดาห์รุ่งขึ้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาประกาศอีกจะตั้งสถาบันพัฒนาครูโดยขอให้ครูบริจาคเงิน มันเหมือนกับเราตั้งสถาบันหรือกองทุน มอบทุนให้เด็กเรียนดีแต่ยากจนแต่ไปขอบริจาคเงินจากเด็กเรียนดีแต่ยากจน ครูเงินเดือนน้อย รัฐบาลจะตั้งกองทุนไปขอเงินบริจาคจากครูมันคิดอะไรกัน ผมคิดว่าสมองมันกลับตาลปัตรอะไรหมดเห็นดีเป็นชอบเห็นชอบเป็นชอบ เห็นชอบเป็นชั่ว มาเพื่อปรับทุกข์มาเพื่อปรับทุกข์มาเพื่อที่จะบอกว่า เราช่วยกันอีกหน่อยพื้นที่ว่างในที่ต่างๆก็ขอให้พยายามคิดพยายามเขียนพยายามบอกพยายามกล่าว ทุกครั้งที่ไปเจอรัฐบาลก็อย่าคิดเพียงแต่ว่าถ้าเผื่อรัฐบาลป้อนอะไรให้เล็กน้อยเช่นโครงการบริจาคหนังสือนี่นะสำนักพิมพ์ทั้งหลายที่พวกเราก็เป็นเจ้าของอยู่เราเห็นว่าก็ดีนะเป็นโอกาสนั้นดีแต่ขอให้มองไปไกลกว่าก้าวข้างหน้าหนึ่งก้าวมากกว่านั้นก้าวมองไกลออกไปอีกว่าไอ้ฉิบหายที่มันกับดักอยู่นั่นน่ะมันจะส่งผลต่อเราหรือเปล่าแน่ละในช่วงอายุของเราในช่วงอายุของคุณสุชาติกับของผมเนี่ยอาจจะไม่ทันได้เห็นแต่ว่าในช่วงอายุของพวกคุณจะได้เห็นแน่ๆถ้ากฎหมายนี้ออกมา จะได้เห็นแน่ เราเริ่มแสดงให้เห็นแล้วด้วยการเราส่งหนังสือไปยังมัสยิดเราเริ่มไปคลุกคลีตีโมงกับมัสยิด และถามว่าถ้าเผื่อว่า ผู้มีเจตนาดีแต่จิตใจร้ายทั้งหลาย นำหนังสือไปบริจาค ตามโรงเรียนต่างๆและหนังสือนั้นมันสอดไส้ไปด้วยอะไรก็ไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต ใครจะเป็นคนดูแลควบคุมใครจะเป็นคนกลั่นกรองใครจะเป็นคนเลือกสรร บรรณารักษ์ในห้องสมุดโรงเรียนในประเทศไทยในชั้นประถมที่มีอยู่ประมาณเกือบ 40,000 แห่ง 30,000 กว่าแห่งไม่มีบรรณารักษ์ในโรงเรียนแล้วหนังสือบริจาคโครมตูไปแล้วเด็กมันจะเลือกอะไร ถ้ามันมีของดีหมดมันก็ดีไปเด็กหยิบชิ้นไหนมันก็เป็นของดีแต่ถ้ามันเป็นของชั่ว 50% ล่ะ เกิดอะไรขึ้น แค่นี้นะ ก็ขอให้ช่วยกันผมขอบคุณคุณสุชาติมากและผมเข้าใจว่าที่คุณสุชาติให้รางวัลผมวันนี้เนี่ย ผมเข้าใจว่าคุณสุชาติคงอยากให้ผมพูดสิ่งนี้แหละ แล้วผมก็คิดว่าใช่คุณสุชาติพูดคำว่าใช่ใช่ใช่ของเรามันตรงกันเราใจเราตรงกันถึงแม้ว่าครั้งหนึ่งคุณสุชาติบอกว่าเอ้ยมกุฏเนี่ยอย่าไปถามถึงมันเลยไม่อยากพูดถึงแต่ผมก็ยังรู้สึกว่าผมก็ยังพูดถึงคุณสุชาติอยู่นะ ถ้าเป็นไปได้ ผมอยากจะ คราวหน้าผมจะทำรางวัลอะไรสักอย่างหนึ่งให้คุณสุชาติแล้วผมจะถือโอกาสมอบให้คุณสุชาติบ้างเหมือนที่คุณสุชาติมอบให้ผม ขอบคุณมากครับ
นักเขียนช่อการะเกดเกียรติยศประจำปี 2553 ครับคุณมกุฏ อรฤดีครับ สวัสดีครับ